สาม วิธีฟังผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ณขณะนี้นะครับ ผลนะครับ ยังไม่ออกนะครับ ผลยังไม่ออกนะครับ และคาดว่านะครับจะรู้ผลเนี่ยนะครับ ภายในเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งตรงนี้ระยะเวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ วันนี้ก็ใกล้เข้ามาเต็มทีและเราต้องเตรียมตัวนับถอยหลังกันได้เลยนะครับสำหรับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็น ช่องทางในการตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์นะครับ นี่ก็เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการลงทะเบียนตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็จะเป็น เว็บนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับ และอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเว็บ